iPhone SE สี่ อาจได้ชิป A สิบแปด ในโมเด็ม ห้าจี ตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่า ไนน์ ทู ไฟว์ Mac เนี่ยบอกว่า iPhone SE รุ่น สี่ เนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวในปีหน้า อาจมาพร้อมกับโมเดล ห้าจี ออกแบบมาจาก Apple เอง โดยโมเดลนี้รวม Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ GPS เข้าไว้ด้วยกันในตัวเดียวเลย นอกจากนี้นะครับ iPhone SE รุ่นต่อไปเนี่ยยังใช้ชิป A สิบแปด ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวที่ใช้ใน iPhone สิบหก ทำให้รองรับ Apple Intelligence อีกด้วยครับ ต้องบอกว่า Apple เนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยีโมเด็ม ห้าจี ของตัวเองมาได้สักพักแล้ว โดยมีข่าวลือก่อนหน้านี้แล้วว่า Apple เนี่ยจะทดสอบโมเดล ห้าจี กับตัว iPhone SE ก่อน เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายน้อยกว่ารุ่นหลัก โดยทางโกแมนเชื่อว่าโมเดลของ Apple เนี่ยออกแบบเองในครั้งแรก อาจไม่ได้ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า Qualcomm ในระยะยาว แต่ที่แน่ๆ Apple มีแผนพัฒนาประสานรวมโมเดลเข้ากับชิปของ Apple อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ส่วนข่าวลือด้านดีไซน์นะครับเห็นว่าจะคล้ายกับ iPhone สิบสี่ โดยมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว แบบเต็มหน้าจอ และรองรับ Face ไอ ดี แล้วก็ยุติการใช้แบบ Touch ไอ ดี ก็คือยกเลิกแบบสแกนนิ้วแล้วนะ และถึงแม้ iPhone SE สี่ จะมีดีไซน์คล้ายกับ iPhone สิบสี่ แต่กล้องด้านหลังเนี่ยจะมีแค่เลนส์เดียวเท่านั้น ซึ่งความละเอียดที่ให้มาคือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เช่นเดียวกับ iPhone สิบห้า และข่าวแจ้งว่ารุ่นนี้นะครับคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า และราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ